รสสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับมากับรสชาติของเสาวรสและก็ white chocolate ครับผมจะทำเอแคร์ครับเอแคร์ตัวนี้จะมีทั้ง2รสอยู่ในนั้นนะครับเอแคร์เสาวรส white chocolate จะเป็นอย่างไร เราเริ่มต้นจากการทำแป้งชูก่อนนะครับเราเอาน้ำใส่หม้อนะฮะต้มนะครับใส่เนยลงไปครับ สำหรับไข่เนี่ยเราใช้ทั้งหมด3ฟองเดี๋ยวเราตอกเตรียมไว้ก่อนเลยครับ แล้วเราก็ตีให้แตกดีนะครับ เราดูนะครับเนยจะต้องละลายดีทั้งหมดนะครับแล้วน้ำก็เดือดพล่านครับใช้ได้แล้วครับใส่แป้งลงไปครับ ยกออกจากความร้อนนิดนึงครับคนครับแป้งนะครับจะจับตัวกันเป็นก้อนนะครับเราต้องการให้แป้งเนี่ยมีลักษณะที่ค่อนข้างจะแห้งนะครับแห้งเป็นลักษณะที่ว่ามี เวลาที่เราคนแล้วเนี่ยนะครับที่ก้นหม้อเนี่ยมีลักษณะเป็นฟิล์มบางๆนะครับเรานำกลับมาตั้งความร้อนครับ กวนแป้งต่อครับ เวลาที่ผมคนนะครับที่ก้นหม้อจะมีลักษณะเป็นฟิล์มบางๆแบบนี้ครับเห็นไหมครับแปลว่าใช้ได้แล้วเรายกออกมานะครับ แล้วเราก็คนเล็กน้อยก่อนที่จะใส่ไข่ลงไปนะครับ พอเริ่มอุ่นเล็กน้อยนะฮะเราใส่ไข่ลงไปครั้งแรกไม่ต้องใส่เยอะนะครับ อันนี้ใช้ได้แล้วครับเราจะใส่ถุงบีบนะครับผมใช้หัวบีบกลมนะฮะลักษณะนี้นะครับ เข้าเตาอบนะครับ230 องศานะครับเป็นเวลา7นาทีและหลังจากนั้นเราจะลดไฟมาที่180 องศาอีก20 นาทีครับ คัสตาร์ดนะครับเราใช้ไข่แดง3ฟองนะครับเราแยกไข่ขาวไว้ครับ เราใส่น้ำตาลทรายลงไปครับ ใช้ตะกร้อนะครับตีน้ำตาลทรายนะครับแล้วก็ไข่แดงให้แหลกนะฮะใส่กลิ่นวานิลานะครับ1ช้อนชาครับ ใส่แป้งครับผม เรียบร้อยนะครับในขณะเดียวกันนะฮะเราเอานมไปตั้งไฟ Passion Fruit นะครับ กลับมาดูที่นมนะครับนมของเราเริ่มเดือดแล้วนะครับยกออกจากความร้อนครับเทลงไปส่วนผสมไข่นะครับครึ่งหนึ่งครับ คนให้เข้ากันดีนะครับ กลับมาดูที่แป้งของเรานะครับตอนนี้7นาทีแล้วครับผมลดไฟลงนะฮะ ที่180อีก20นาทีครับตีให้เข้ากันนะครับเทกลับมานะฮะ นำกลับมาตั้งไฟครับแล้วก็คนคัสตาร์ดของเรานะครับให้สุกดีครับ ใช้ได้นะฮะ ใส่เสาวรสลงไปนะครับ คนให้เข้ากันครับ เดี๋ยวเราพักนะครับให้ตัวไส้คัสตาร์ดของเราเนี่ยเย็นลงนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่เราใส่ไส้ ไว้ในเอแคร์นะครับผมนำคัสตาร์ดไปพักให้เย็นดีนะครับตอนนี้อยู่ในตู้เย็นนะฮะเดี๋ยวตรงส่วนผิวหน้าด้านบนนะครับเราจะทำไอซิ่งรสเสาวรสนะครับตอนนี้เดี๋ยวเรา ผ่าเตรียมไว้ก่อนก็ได้นะครับแต่เราจะใช้แต่ตัวน้ำนะครับเราใช้ทั้งหมด2ลูกนะครับ ผมเจาะรูที่ด้านปลายเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่เราจะใส่ไส้ลงไปนะครับเดี๋ยวพักให้เย็นลงนิดหนึ่งเพราะถ้าเกิดเราใส่ไปตอนนี้นะครับเขาจะนิ่มนะฮะช็อกโกแลตนะครับผมใช้เป็นสีขาวนะครับเป็น white chocolate compound ครับข้อดีของ white chocolate compound นะครับก็คือว่าเขาเป็นช็อกโกแลตที่ทำจากไขมันพืชนะฮะดังนั้นการทำงานง่ายมากเราก็จะเอาไป ละลายนะครับบนหม้อน้ำร้อนครับ คัสตาร์ดของเรานะครับเย็นดีแล้วนะฮะเราก็มากรอกใส่ถุงบีบครับ ช็อกโกแลตละลายดีแล้วนะครับ ผมปิดไฟนะครับขั้นตอนต่อมาเราจะใส่ไส้ครับ เอาละช็อกโกแลตของเราเราก็ทิ้งไว้ในนี้นะครับให้อุ่นๆนะฮะ สำหรับ Passion Fruit นะครับเราใช้แต่น้ำครับ จุ่มลงไปอย่างระวังนะครับชุบด้วย white chocolate นะครับ เราบีบไอซิ่งที่เป็นรส Passion Fruit ลงไปนะครับ เรียบร้อยแล้วครับหลังจากนั้นเราก็พักให้ white chocolate ของเราเซ็ตตัวดีครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับน่ารับประทานไหมฮะตัวเอแคลร์ของเรานะครับก็จะเป็นแป้งที่กรอบกำลังดีนะครับตัวไส้ของเราก็จะเป็นคัสตาร์ดวานิลาที่มีเนื้อของ passion fruit หรือเสาวรสผสมอยู่ส่วนหน้าด้านบนนะครับก็จะเป็น white chocolate compound แล้วก็ icing ที่มีรสชาติของเสาวรสครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งรสชาติที่พลภูมิใจเสนอครับกับเอแคลร์เสาวรสและ white chocolate ครับแฟนๆ YouTube ที่ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายมากครับง่ายจริงๆแค่กดปุ่มนี้ครับ subscribe เลยครับ